หากนรกยังไม่ว่างจากสัตว์นรก เราจักยังไม่ขอตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า สวัสดีท่านผู้เจริญทุกท่าน ในบทนี้เราจะขอเล่าถึงเจ้าของปณิธานอันแรงกล้านี้ ผู้เสียสละตนเพื่อโปรดสัตว์นรกให้พ้นจากนรก ท่านคือพระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์ อานิสงส์ของท่านแรงกล้าถึงขั้นว่ากันว่า หากใครได้ยินได้ฟังแม้เพียงชื่อของท่านผ่านหูสักครั้ง จะบังเกิดอานิสงส์มากมาย บทนี้เราจะเล่าอย่างละเอียด ถึงในครั้งที่ท่านทรงตั้งมั่นปณิธาน ต่อหน้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และต่อหน้าเจ้าแม่กวนอิม และเทพเทวาทุกองค์ และพรที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า หากใครได้สดับรับฟังพระนาม หรือเอ่ยชื่อของท่านแม้นเพียงครั้งเดียว อานิสงส์ที่ได้นั้นจะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังช่วงเวลาที่สำคัญของพระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์ และพรใดๆที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ หลังจากได้ยินชื่อเสียง หรือภาวนาชื่อท่านกษิติครรภ์ไปพร้อมๆกันเถิด ฝากกดติดตาม กดถูกใจหรือกดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญต่อๆไปนะคะ และก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจความหมายของคำว่าพระโพธิสัตว์กันก่อนนะคะ พระโพธิสัตว์หมายถึงผู้ที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า คำว่าโพธิสัตว์แปลว่า ผู้ที่คร่อมอยู่ในพระโพธิญาณ พระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์เป็นอีกหนึ่งในพระโพธิสัตว์สี่พระองค์ ซึ่งเป็นที่นับถืออย่างยิ่งในศาสนาพุทธมหายาน แถบภูมิภาคเอเชียตะวันออก นามของพระโพธิสัตว์องค์นี้อาจแปลได้ว่า ขุมทรัพย์แห่งแผ่นดิน บ่อเกิดแห่งแผ่นดิน หรือครรภ์แห่งแผ่นดิน ตามประวัติความเป็นมาเล่าว่า พระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์ได้รับมอบหมายจากพระศากยมุนีพุทธเจ้า ให้เป็นผู้แสดงธรรมโปรดสัตว์ในกามภูมิหก ในช่วงที่พระองค์ทรงปรินิพพานไปแล้ว และพระศรีอริยเมตไตรยังไม่ได้ลงมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระกษิติครรภ์มีปณิธานอันสำคัญในการช่วยสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากนรกภูมิว่า หากนรกยังไม่ว่างจากสัตว์นรก ก็จะยังไม่ขอตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ด้วยเหตุดังกล่าว พระองค์จึงถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์แห่งสัตว์ผู้ทุกข์ยากในอบายภูมิ มีนรกทั้งปวงเป็นต้น เช่นเดียวกับการเป็นผู้คุ้มครองเด็กทั้งหลาย และเทพอุปถัมภ์ของเด็กที่เสียชีวิตและทารกที่ตายจากเหตุผลใดๆ รูปลักษณ์ของพระโพธิสัตว์องค์นี้ ปกติมักทำเป็นรูปของพระภิกษุมหายาน มีรัศมีเปล่งรอบพระเศียร ซึ่งปรงพระเกศาแล้ว หัตถ์หนึ่งทรงจับไม้เท้า ซึ่งใช้เปิดประตูนรก อีกหัตถ์หนึ่งทรงถือแก้วจินดามณี หรือแก้วสารพัดนึก เพื่อประทานแสงสว่างท่ามกลางความมืด สำหรับในประเทศไทยเอง หลวงจีนวิศวพัฒน์มณีปัทมเกต สือกว่างตู้ ชาวไทยผู้ออกบวชที่ภูเขาจิ่วหัวซาน ประเทศจีน ผู้ก่อตั้งมูลนิธิพุทธจักษุวิชาลัย อารามวัดมหายาน พุทธมณฑลสาย 6 ได้สร้างวัดหรือธรรมสถาน เพื่ออุทิศแด่องค์พระกษิติครรภโพธิสัตว์โดยเฉพาะ โดยสร้างองค์พระกษิติครรภ์ด้วยหินแกรนิตแกะสลักสูงรวมฐาน 13.99 เมตร และพระกษิติครรภ์ 6 ปาง ที่มีคติมาจากปุณฑริกสมาธิสูตรที่ว่า พระกษิติครรภ์นิรมานกายไปโปรดสัตว์ทั้ง 6 ภูมิพร้อมพญายมราชทั้ง 10 ซึ่งในสูตรฝ่ายมหายานกล่าวว่า เป็นพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์องค์สำคัญ 10 พระองค์นิรมานกายมาโปรดสัตว์ ประติมากรรมหินแกะสลักนายนิรยบาล เป็นหินแกะสลักสูงใหญ่กว่าคนอีกรวมทั้งสิ้น 25 องค์ โดยช่างฝีมือจากประเทศจีน สร้างตามคติของพุทธมหายานแบบจีน และเผยแพร่กษิติครรภ์โพธิสัตว์มูลปณิธานสูตร และกษิติครรภ์โพธิสัตว์ทศจักรสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรสำคัญของพระกษิติครรภ์ซึ่งถือได้ว่าเป็นกษิติครรภ์มณฑลที่มีอยู่ไม่กี่แห่งในโลก ต่อไปนี้เราจะเล่าถึงพระพุทธองค์ทรงตรัสถึงอานิสงส์ของการได้สดับพระนามของพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ เรื่องเป็นดังนี้ เมื่อพระกษิติครรภ์มีปณิธานอันสำคัญว่า หากนรกยังไม่ว่างจากสัตว์นรก ก็จักยังไม่ขอตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ครั้นพระพุทธดำรัสจบแล้ว ทันใดนั้นก็ปรากฏฉับพลันรังสี เปล่งประกายเจิดจ้าขึ้นโดยรอบพระเศียรแห่งองค์สมเด็จพระศากยมุนี สัมมาสัมพุทธเจ้า และทุกๆอนูของรังสีนั้น ก็บังเกิดเสียงดนตรีทิพย์อันไพเราะเสนาะโสตบรรเลงแผ่ก้องไปทั้งประมณฑล และแล้วพระพุทธองค์จึงทรงตรัสแก่ผู้ที่มาชุมนุมทั้งหมดว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย ความประเสริฐล้ำเลิศของการถึงที่สุดแห่งทุกข์ สามารถสำเร็จมรรคผลได้ บรรลุสู่พระอนุตตรสัมโพธิญาณนั้น นับเป็นเรื่องที่เหนือวิสัยจิตญาณของสรรพสัตว์ผู้ยังข้องติดอยู่ในโลกจะหยั่งรู้ได้ แต่ทว่าการที่พระกษิติครรภโพธิสัตว์ มุ่งมั่นจุดช่วยสรรพสัตว์และรอคอยให้พวกเขาเหล่านั้นสำเร็จเป็นพุทธะทั้งหมดเสียก่อน แล้วจึงจะยอมเข้าไปเสวยสุขในแดนนิพพาน ปณิธานแห่งการเสียสละเช่นนี้ นับเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และเกินกว่าจะหาสิ่งใดมาเปรียบได้ บัดนั้นท่ามกลางมหาสันนิบาตที่ประชุม พระโพธิสัตว์กวนอิมผู้เปี่ยมด้วยมหาเมตตาการุณ ได้ทรงประนมพระหัตถ์ถวายอภิวาท แล้วเสด็จลงจากพระแท่นอาสนะที่ประทับ พระโพธิสัตว์กวนอิมได้กราบทูลพระบรมศาสดาว่า ข้าแต่พระสัมพัญญูเจ้า ข้าบาทได้สดับฟังธรรมกถาที่พระองค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแซ่ซ้องสรรเสริญพระกษิติครรภโพธิสัตว์แล้ว จึงสามารถกล่าวได้ว่า แม้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ ทั่วหมื่นโลกธาตุมาพร้อมกันพรรณนาพระกิตติคุณของพระกษิติครรภโพธิสัตว์ ถึงกระนั้นก็ไม่มีวันจะจบสิ้น และบัดนี้ข้าบาทใคร่กราบอาราธนาทูลขอให้พระองค์ได้พรรณนาถึงเดชานุภาพของพระกษิติครรภโพธิสัตว์ เพื่อจะยังศรัทธาให้เกิดแก่ผู้ที่มาชุมนุมกันในที่นี้ทุกหมู่เหล่าด้วยเถิดพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ได้ตรัสว่า ดูก่อนกวนซื่ออิน ท่านผู้เป็นนาวาธรรมแห่งเมตตาเวไนยสัตว์ทั้งหลายในโลก ไม่ว่าผู้ใดที่ได้เอ่ยนามของท่านด้วยใจศรัทธา เขาผู้นั้นย่อมสามารถพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ในวันนี้อาศัยจิตที่เปี่ยมด้วยมหาเมตตา มหากรุณาไม่มีที่สิ้นสุดต่อสรรพสัตว์ทุกหมู่เหล่า ท่านจึงได้ขอให้เรากล่าวพรรณนาถึงเดชานุภาพของพระกษิติครรภโพธิสัตว์ ฉะนั้นขอให้ทุกท่านจงตั้งใจฟังให้ดี ดูก่อนชาวสวรรค์ทั้งหลาย หากผู้ใดได้เสวยผลบุญจนใกล้จะหมดสิ้นแล้ว นิมิตหมายแห่งการต้องไปจุติใหม่ก็จะปรากฏ ได้แก่ชวีวันเกิดเศร้าหมอง ทิพยอาภรณ์ก็มัวหม่นลงเป็นต้น แต่หากชาวสวรรค์ผู้นั้นได้เพ่งจิตของตนจนบังเกิดรูปนิมิต พร้อมทั้งได้ยินพระนามของพระกษิติครรภโพธิสัตว์ขึ้นแล้ว จงรีบน้อมจิตสำรวมใจ เอ่ยบริกรรมนามท่านด้วยศรัทธาอันมั่นคง เช่นนี้แล้วเทพเทวาเหล่านั้น ก็จะสามารถเสวยทิพยสุขสืบต่อไปอีกในแดนสวรรค์ มิต้องล่วงลงสู่อบายภูมิชั้นต่ำอีก ฉะนั้นจะกล่าวไปยายถึงผู้ที่เลื่อมใสศรัทธา และกราบไหว้บูชาพระกษิติครรภโพธิสัตว์อยู่เป็นประจำ บุญกุศลของเขาย่อมจะสูงส่งมากล้นเหลือขนานับ เวไนยสัตว์ที่หลงเวียนว่ายอยู่ในอบายภูมิทั้งหก เมื่อถึงคราวละสังขารใกล้จะสิ้นใจตาย หากบุคคลผู้นั้นได้ยินพระนามของพระกษิติครรภโพธิสัตว์ แม้เพียงผ่านหูสักครั้ง แล้วบังเกิดสติระลึกได้ถึงพระเมตตาคุณอันยิ่งใหญ่ของท่าน วิญญาณของเขาก็จะไม่ตกลงสู่ภพภูมิเบื้องล่างอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่บิดามารดาญาติพี่น้อง ได้นำเอาทรัพย์สินของผู้ตายออกมาบริจาคสร้างกุศล หากเขาผู้นั้นยังไม่หมดสิ้นอายุไข แต่ต้องเจ็บหนักอันเนื่องจากมีหนี้สินเวรกรรมติดตามมาสนอง ด้วยอานิสงส์ผลบุญนั้นจะทำให้อาการของเขาทุเลาเบาบางลงได้ หากเป็นบุคคลที่เคยก่อบาปสร้างเวรไว้ จนวิญญาณต้องไปรับโทษหนัก แต่ด้วยอานิสงส์ผลบุญจะช่วยให้โทษนั้นได้ผ่อนหนักเป็นเบา ส่วนบุคคลใดที่มีบาปกรรมติดตัวเพียงเล็กน้อย ด้วยอานิสงส์ที่ญาติพี่น้องได้สร้างกุศลอุทิศให้ เขาผู้นั้นก็จะได้ไปสู่สุคติภพโดยง่าย บุคคลใดเป็นผู้ที่กำพร้าบิดามารดาตั้งแต่เยาว์วัย ขาดคนอุปการะดูแล พ่อแม่พี่น้องต้องมีอันล้มหายตายจาก หรือพลัดพรากกันไป เมื่อโตขึ้นแล้วเกิดจิตสำนึกที่ดีอยากสร้างกุศล อุทิศให้และใครได้รู้ถึงที่อยู่ของญาติพี่น้องที่พลัดพรากสูญหาย หากเขาผู้นั้นมีจิตศรัทธาแรงกล้า กราบไหว้สักการะพระกษิติครรภโพธิสัตว์ติดต่อกันเป็นเวลา7 วันโดยไม่ย่อท้อ เช่นนี้แล้ว ถ้าหากเป็นผู้ที่พ่อแม่ญาติพี่น้องได้ตายไป วิญญาณตกลงสู่นรกภูมิ ถูกจองจำต้องโทษสถานหนัก ด้วยอานิสงส์จากการกราบไหว้สักการะพระกษิติครรภโพธิสัตว์ จะทำให้ดวงวิญญาณของพวกเขาได้รับการปลดปล่อยไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่า แต่ถ้าพ่อแม่ญาติพี่น้องของบุคคลนั้นยังมีชีวิตอยู่ในโลก พวกเขาก็จะได้รับพลานิสงส์มีบุญญาบารมีเพิ่มมากยิ่งขึ้น บุคคลผู้ที่พลัดพรากจากบิดามารดาญาติพี่น้อง หากสามารถถวายสักการะบูชาและสวดภาวนาพระนามของพระกษิติครรภ์ 10,000 จบ ภายในเวลา 21 วัน เขาผู้นั้นก็จะได้รับเมตตาจากพระองค์ โดยจะได้รู้ถึงที่อยู่ของบิดามารดา ญาติพี่น้องที่พลัดพราก และถ้าหากเป็นผู้ที่มีบุญบารมีสูงพอ พระองค์จะทรงปรากฏให้เห็นในนิมิต สาธุชนผู้ใจบุญท่านใด สามารถสวดมนต์ภาวนาพระนามของท่านวันละ 1,000 จบ เป็นเวลา 1,000 วันโดยมิได้ขาด เมื่อนั้นองค์พระโพธิสัตว์กษิติครรภ์ก็จะทรงบัญชาให้เทพเทวาพระภูมิเจ้าที่ มาคอยปกป้องดูแลบุคคลผู้นั้น เพื่อให้ชีวิตประสบแต่ความอุดมสมบูรณ์พูนสุข ปราศจากโรคภัย และท้ายที่สุดเขาจะได้รับการปกแผ่พระหัตถ์ประสิทธิ์ประสาทพร อันถือเป็นนิมิตหมายแห่งสิริมงคลสูงสุด ว่าต่อไปในอนาคตบุคคลผู้นั้นย่อมสามารถสำเร็จมรรคผลได้อย่างแน่นอน ดูก่อนกวนซื่ออิมโพธิสัตว์ สาธุชนใดบังเกิดมหาเมตตาตั้งอธิษฐานจิตอย่างแน่วแน่ว่าจะฉุดช่วยเวไนยสัตว์แล้วหันหน้าเข้าสู่วิถีธรรมบำเพ็ญเพียร โดยมุ่งหวังให้หลุดพ้นจากสามภพ หากสาธุชนผู้นั้นได้สดับพระนามของพระกษิติครรภโพธิสัตว์แล้ว ถวายสักการะด้วยใจศรัทธา เขาก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคที่ขวางกั้น และสามารถบรรลุถึงเป้าหมายสูงสุดได้เร็วยิ่งขึ้น ดูก่อนกวนซื่ออิมโพธิสัตว์ หากความปรารถนาของสาธุชนผู้ใด จำต้องใช้เวลาถึงร้อยหมื่นปี จึงจะสำเร็จได้ ขอแต่เพียงเขาผู้นั้นมีจิตใจมั่นคงภาวนาระลึกถึงพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ สิ่งที่มุ่งหวังก็จะสำเร็จผลได้ในเวลาอันรวดเร็ว หากสาธุชนใดมีจิตใจมุ่งมั่นศึกษาหลักธรรม แต่แม้ว่าจะได้รับการชี้แนะจากเกจิอาจารย์มามากมายแล้ว ก็ยังไม่สามารถเข้าใจ ในข้อพระธรรมอันลึกซึ้งได้ ทั้งนี้เนื่องด้วยบุพกรรมแต่ปางก่อน เข้ามาริดรอนปิดบังดวงปัญญาให้เลอะเลือนหลงลืมง่าย ไม่สามารถเข้าใจในข้ออรรถธรรมใดๆ หากสาธุชนผู้นั้นได้สดับฟังและตั้งใจสวดภาวนา พระนามของพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ ได้ถวายของหอมน้ำปรุงแด่รูปของท่าน และกราบทูลความในใจ พร้อมกับจัดน้ำสะอาดหนึ่งถ้วย ถวายไว้ณเบื้องหน้าของพระรูปของท่าน เป็นเวลา1 วัน 1 คืน ในวันรุ่งขึ้น จึงอาราธนานำน้ำนั้นมาดื่มด้วยจิตศรัทธา ขณะที่จะดื่มจงบ่ายหน้าไปทางทักษิณาทิศ แล้วอธิษฐานจิตตั้งปณิธานว่า หลังจากดื่มแล้วจะดำรงตนอยู่ในเบญจศีล ไม่บริโภคเลือดเนื้อสัตว์ ไม่เสพของคาวใดๆอีก หากสามารถปฏิบัติเช่นนี้ด้วยจิตศรัทธามั่นคง เขาจะได้เข้าเฝ้าพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ในนิมิต เมื่อนั้นท่านจะประพรมน้ำทิพย์ประสิทธิ์ประสาทพร เพื่อขจัดสิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้สูญสิ้นไป และแล้วบุคคลผู้นั้นจะตื่นขึ้นมาด้วยจิตญาณอันผ่องใส มีสติปัญญาเพิ่มพูน มีความเฉียบแหลม สามารถจดจำพระธรรมทั้งหลายได้ด้วยการเห็นและอ่านเพียงครั้งเดียว ดูก่อนกวนซื่ออินโพธิสัตว์ บุคคลผู้ใดที่ชีวิตและครอบครัวไม่เป็นสุข ประสบแต่เรื่องราวทุกข์ร้อนใจเป็นอาจิน กินอยู่อย่างแร้นแค้น ร่างกายมีแต่โรคภัยเบียดเบียน แม้ยามหลับก็ฝันเห็นแต่สิ่งเลวร้ายเป็นประจำ บุคคลเหล่านี้หากได้กราบไหว้สักการะบูชา และสวดท่องพระนามของพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ครบ 10,000 จบ สิ่งอัปมงคลทั้งหลายในชีวิตก็จะค่อยๆมลายหายไป ในยามหลับก็จะนิมิตฝันเห็นแต่สิ่งที่ดีงาม ต่อไปบุคคลผู้นั้นจะพบแต่ความสมบูรณ์พูนสุข ดูก่อนกวนซื่ออินโพธิสัตว์ บุคคลผู้ใดมีเหตุจำเป็นต้องเดินทาง ผ่านป่าเขา ข้ามลำห้วยแม่น้ำหรือทะเลกว้าง เขาผู้นั้นสมควรอย่างยิ่งที่จะสวดภาวนา พระนามระลึกถึงพระกษิติครรภโพธิสัตว์เสียก่อน ทั้งนี้เพื่อว่าบุคคลเหล่านั้นจะได้รับความคุ้มครองจากเทพเทวาทั้งหลายตลอดการเดินทาง แม้ต้องได้พบกับสัตว์ร้ายหรือภูตผีปีศาจ เขาก็จะแคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง ดูก่อนกวนซื่ออิน พระโพธิสัตว์แห่งเมตตา อาศัยบุญสัมพันธ์ที่มีต่อสรรพสัตว์ในโลกียโลก ขอจงใช้ฤทธานุภาพของท่าน เผยแพร่พระสูตรนี้ เพื่อให้เวไนยสัตว์ทั้งหลายมีโอกาสได้ศึกษา อันจะนำมาซึ่งพลานิสงส์ยิ่งใหญ่ สืบต่อไปนับร้อยพันปี ครั้นแล้วองค์สมเด็จพระบรมศาสดาได้ทรงตรัสสัมโมทนียกถาความว่า เดชานุภาพแห่งพระกษิติครรภโพธิสัตว์ แม้เม็ดทรายมากล้น ในคงคามหานที มิอาจนำมาเปรียบเปรย ขอได้จริงใจสักการะกราบไหว้เพียงชั่วขณะจิตหนึ่ง ขอองค์โพธิสัตว์กวนอิมโปรดรับรู้ เร่งประกาศทั่วพิภพจรดล่า ใครได้พาตนคืนสู่วิถีแห่งธรรมมา จักสำเร็จหลุดพ้นเวียนว่ายเอ่ย ในขณะนั้น องค์สมเด็จพระศากยมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเอื้อมพระสุวรรณหัตถ์ไปปกแผ่พุทธบารมี ลงเหนือพระเศียรของพระกษิติครรภโพธิสัตว์ พร้อมกับทรงมีพระดำรัสว่า กสิติครรภ์ กสิติครรภ์ ผู้เปี่ยมด้วยฤทธานุภาพ และมหาเมตตาสุดจะยังได้ ในโอกาสที่บรรดาเหล่าพุทธะ พระโพธิสัตว์ พระอรหันต์ เทพพรหม พญานาค และสรรพสัตว์ทุกหมู่เหล่า อันมีจำนวนมากมายมหาศาล ได้มาร่วมชุมนุมณดาวดึงส์เทวโลกแห่งนี้ เราตถาคต ขอฝากฝังพวกเขาตลอดจนเวไนยสัตว์ทั้งหลายในโลกียโลก ผู้ซึ่งยังมิได้หลุดพ้นจากวัฏสงสาร ไว้ในความดูแลของท่าน จงพยายามฉุดช่วยเขาเหล่านั้น แม้สักเพียงหนึ่งวัน ก็อย่าให้ได้ตกล่วงลงสู่อบายภูมิ จนต้องประสบกับความทุกขเวทนาอีก เวไนยสัตว์ในโลกียโลก จิตใจเรรวนไม่แน่นอน สันดานบาปมีมากในตน แม้จะมีใจคิดทำความดีอยู่บ้าง แต่ก็เป็นเพียงชั่วครู่ชั่วยาม เมื่อไปพบกับสิ่งชั่วร้ายอบายมุขทั้งหลาย อนุสัยสันดานบาปก็งอกเงยกำเริบขึ้นอีก เหตุฉะนี้ ตถาคตจึงต้องนิรมานกายออกนับหมื่นล้านลูกกาย เพื่อโปรดฉุดช่วยพวกเขาเหล่านั้น ตามควรแก่รากฐานแห่งบุญบารมีของแต่ละคน กสิติครรภ์โพธิสัตว์ บัดนี้เราขอฝากฝังสรรพสัตว์ทั้งเบื้องบนและเบื้องล่างไว้กับท่าน หากในอนาคตเวไนยสัตว์เหล่าใด หวังให้พระธรรมเจริญในตน ได้ปลูกฝังกุศลกรรมแม้เพียงเท่าเศษผงธุลี ก็ขอให้ท่านใช้กฤษฎาภินิหารอันยิ่งใหญ่ของท่าน ออกปกป้องและอุ้มชูเกื้อหนุน ให้เขาเหล่านั้นดำเนินอยู่ในสายทานแห่งสัจธรรมตลอดไป ดูก่อนกสิติครรภ์โพธิสัตว์ ในภายหน้าหากมีสรรพสัตว์เหล่าใดถูกวิบากกรรมตามสนอง อันเนื่องจากบาปเวรที่เขาได้กระทำเป็นเหตุให้ต้องตกล่วงลงสู่อบายภูมิเบื้องล่าง ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ประตูนรก หากสรรพสัตว์เหล่านั้นเพียงแต่รำลึกถึงพระนามของพระพุทธเจ้า หรือพระโพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึ่ง หรือได้สวดภาวนาสักครั้งเดียว ก็ขอให้ท่านจงใช้ฤทธานุภาพลงไปทลายเครื่องจองจำอันได้แก่ โลภะ โทสะ โมหะ และกิเลสทั้งปวง ซึ่งพันธนาการร้อยลัดจิตวิญญาณของพวกเขาไว้ ให้ต้องได้รับทุกข์ทรมานอยู่ในอบายภูมิ ท้ายที่สุดจงนำแสงสว่างเข้าสู่พุทธจิตธรรมญาณของพวกเขา โดยการถ่ายทอดหลักสัจธรรมอันเที่ยงแท้ให้ประจักษ์เพื่อเวไนยสัตว์ทั้งปวง ทุกหมู่เหล่าจะได้กลับคืนสู่แดนนิพพาน อยู่เสวยบรมสุขชั่วนิรันดร์โดยพร้อมเพรียงกัน ครั้นพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ได้สดับฟังพระพุทธดำรัสจบลง ก็ทรงประนมหัตถ์ขึ้นน้อมรับพระบัญชาด้วยเสียงกล้าวล่า ทูลว่า ขอองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า อย่าได้ทรงพระประวิตาไปเลยพระเจ้าข้า ในอนาคตการมาดแม้นว่ามีผู้ใดยึดมั่นในพระสัจธรรม ข้าบาทก็จะใช้กุศโลบายอันแยบยลและเหมาะสม ไปฉุดช่วยนำพาผู้นั้นออกจากวัฏสงสารให้จงได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรม มุ่งมั่นสร้างแต่ความดีมาโดยตลอด ข้าบาทจะดูแลให้เขาได้อยู่ในวิถีแห่งธรรมไปตลอดกาล มิยอมให้ล่วงหล่นไปเป็นอันขาดพระเจ้าข้า ในขณะนั้นมีพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งนามว่าซีคงจันทร์ได้กราบขอประทานพุทธานุญาตแล้วทูลถามว่า ข้าแต่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา ในอนาคตการภายหน้า หากมีเวไนยสัตว์เหล่าใด ที่ได้สดับฟังเรื่องราวของพระกษิติครรภโพธิสัตว์ แล้วตั้งใจภาคเพียรบำเพ็ญธรรม ประพฤติดีปฏิบัติชอบ อีกทั้งได้พากันถวายสักการะบูชาภาวนาพระนามของท่านเป็นประจำ จะบังเกิดพลานิสงส์ประการใดบ้างพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ทรงตรัสตอบว่า ดูก่อนสีคงจันทร์โพธิสัตว์ หากในอนาคตการเวไนยสัตว์เหล่าใด ได้ประพฤติปฏิบัติตนตามธรรมโอวาทแห่งพระสูตรนี้แล้ว บุคคลเหล่านั้นยังได้รับมหากุศล7ประการคือ 1. จะได้สำเร็จมรรคผลโดยเร็ว 2. สามารถลบล้างหนี้เวรกรรมบาป 3. เหล่าเทพเทวาจะปกป้องคุ้มครองทุกทิวาราตรี 4. มีโพธิจิตที่มั่นคงไม่เสื่อมถอย 5. บุญญาบารมีเพิ่มพูน 6. มีสิริอายุยืนยาว และ 7. จักได้สำเร็จพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอย่างแน่นอน ครั้นเหล่าพุทธพระโพธิสัตว์พระอรหันต์พร้อมทั้งบรรดาเทพพรหมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากทั่วทศทิศในหมื่นจักรวาล ได้สดับฟังเรื่องราวของพระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์ ซึ่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงโปรดเมตตาแสดงวิสัชนาจบลง ทุกพระองค์ต่างก็ได้เปล่งเสียงแซ่ซ้องสาธุการขึ้นอย่างพร้อมเพรียงกันว่า ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยได้ยินว่าผู้ใดมีปณิธานที่สูงล้ำ ดังองค์พระกษิติครรภโพธิสัตว์เจ้าพระองค์นี้เลย ช่างน่าอัศจรรย์ น่าอัศจรรย์จริงๆ ในการบัดนั้น เหล่าเทพพยดาซึ่งอยู่ในฟากฟ้านภากาศเบื้องบน ต่างก็ได้โปรยปรายข้าวตอกดอกไม้ และแก้วมณีรัตนชาติ อันแวววาวระยิบระยับลงมา เพื่อน้อมรับนมัสการบูชา แด่องค์สมเด็จพระศากยมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระกษิติครรภโพธิสัตว์ ทัศนาการดูประหนึ่งหยาดฝนทิพย์ อันประพรมให้วิจิตรงดงามสว่างไสวเรืองรองไปทั่วชั้นดาวดึงส์เทวโลกนั้น และบัดนี้จึงขอสมมุติยุติ พระกษิติครรภโพธิสัตว์มูลปณิธานสูตรลงด้วยประการฉนี้ จบกันไปแล้วกับเรื่องราวขององค์พระกษิติครรภโพธิสัตว์ และอานิสงส์ของการสักการะบูชาองค์ท่าน หากผู้ใดได้ฟังมาจนถึงบัดนี้ เราขออานิสงส์ผลบุญนี้ ส่งผลให้พรใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ดำรัสตรัสไว้ทั้งหมดทั้งมวล จงบังเกิดแก่ท่าน ผู้ฟังผู้เจริญทุกท่านด้วยนะคะ และขอได้โปรดกดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญต่อไป ฝากกดติดตามเพื่อรับชมเรื่องราวดีๆจากเราด้วยนะคะ และจงอย่าลืมว่า ถ้าจะมู ต้องรู้ให้จริง จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ